สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้ำค้างรถพุงหลากหลายสไตล์นะคะ พามาเก็บถั่วยักษ์อีกแล้วค่ะ ยักษ์ไม่ยักษ์เดี๋ยวมาดูกันเอาข้างล่างก่อนไหมพ่ออ่ะโอเค เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันใหญ่มากพ่อเอาฝักใหญ่ๆก่อนเลย นี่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 เดี๋ยวมามามาขอขอหน่อยวางไว้ที่นิ้วให้ดูหน่อย ป๊าดโถทุกคนเห็นไหมเนี่ย ใหญ่กว่านิ้วโป้งน้ำค้างอีกอะสองนิ้วก้อยเลยแล้วยาวด้วยนะพ่อวัดยาวให้หน่อย ยาวยาวความยาวไม่เท่าไหร่นะวันนี้เนาะ เพราะเราเก็บหลายชุดแล้วใช่ไหมพ่อเกี่ยวไหม
ยาวก็แขนหนึ่งก็ยาวนะ
ก็ยาวเนาะ สมชื่อเลยแต่มันเกินชื่อแล้วเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยวันเนี้ย แล้วชุดที่เราเก็บ รอบที่แล้วนะคะ เราก็ถ่ายให้ดูเนาะรอบนี้เยอะมากนะแล้วก็มีที่กำลังโอปอแปะอันนี้ก็ไม่โอปอหรอกเนี่ยไม่กี่วันก็เก็บได้อีก นี่ต้นเดียวนะคะ เนี่ย เก็บบ่อยมากก็คือเก็บวันไหนก็ถ่ายคลิปวันนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเนาะ อยาก ถ่ายแชร์ภาพบรรยากาศให้ได้รับชมเนาะเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่ภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เราอยู่กรุงเทพนะ แล้วเราก็กลับบ้านมาอยู่บ้าน ก็เลยได้มาปลูกผักกินเองนะคะ ซื้อก็มีนะไอเวลาไปตลาดก็ซื้อ ระยงระยางเพราะว่าผักแถวบ้านเนี่ยไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นชาวบ้านปลูกเนาะ ก็ปลอดสารพิษค่ะ แต่ว่าชอบปลูกนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินนะ เหมือนบางต้นอ่ะ ขึ้นเองก็ปล่อยให้เขาขึ้นอย่างตำลึงเงี้ยขึ้นเองก็เป็นอะไรที่พ่อบ้านชอบ โอ้ ได้รูปโปรไฟล์สวยๆแน่ๆวันนี้นะคะ
ทางนี้ต่อ
อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้น นี่อู้ตรงนี้เอาไหม เห็นไหมดึงออกมาให้ดูหน่อยค่ะอ๋อเอาใช่ไหมอ่ะเอาพ่อเก็บเลย
เอาเอาเก็บหมดเลย
นี่แม่แอบมาเห็นเอาไหมล่ะ ยังไม่โตนะ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยเนาะ โอเค มาค่ะพ่อ พ่อเอากระถินด้วย อยากกิน
กระถินเก็บทีหลังแล้ว
<laughs> ชอบกินกระถินชอบกินผัก
เก็บถั่วบ้าง
ชอบกิน แล้วก็เราก็เลยแบบภูมิใจตื่นเต้นกับเนาะ ถ้าใครที่ไม่ไม่ใช่น้ำค้างก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ คนที่อยู่ตามบ้านก็โอ๊ยก็ปลูกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับเราอ่ะอยู่กรุงเทพเนาะในเมืองที่แออัดนะคะ เรามาเจอแบบนี้เรารู้สึกว่าเรา มีความสุขนะ
อันนี้ก็เหลือไว้เก็บครั้งต่อไป
อันอันอันเนี้ยเนี่ย
อันนั้นไว้เก็บครั้งต่อไป
โอ้นี่นี่นี่อันนี้ยังไม่เก็บเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้ามาดูถึงดินแล้วรับรอง รากดินแน่นอนตัวนี้นะนี่อีก
เอาเอาแต่ลูกที่มัน
เดี๋ยวนะเพื่ออย่าพึ่ง
นี่แหละครับ
นี่ค่ะ จะเห็นไหมเนาะย้อนแสงต้องขอโทษด้วยนะคะ อืม แสงตรงนี้ได้เดี๋ยวจะ หยุดภาพทำหน้าปก อุ้ยโดนเดินชนเสา พอแล้วใช่ไหมคะพ่อ โอ้เดี๋ยวให้ดูอันนี้นี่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 กำลังจะโต นี่นี่ นี่ นี่อีก พ่อถือให้ขึ้นขึ้นถึง โอเค <laughs> นายแบบกิตติมศักดิ์นะเนี่ยไม่ค่อยจะได้เห็นหน้านะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่องตัวเองนะ ช่องเมียช่างไม่เคยเห็นหน้าช่างทองเลยนะคะ นี่ลงทุนทุ่มทุนสร้างเพื่อน้ำค้างลดพุงโดยเฉพาะเลย <laughs> support ทุกอย่างนะคนเนี้ย อยากให้น้ำค้างตัวเล็กอะทุกอย่าง
เดี๋ยวมาเก็บ ต่อไปก็จะเป็น
เต็มถาดเลยอุ้ยวันนี้เยอะ
มะเขือนะ
วันนี้สงสัยต้อง กินไม่หมด
เดี๋ยวตรงนี้จะทำโดมนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีโดมเอาไว้ทำค้างถั่วนะครับ ถั่วจะปลูกเป็นแถวตาม
นี่ถั่ว ถั่วเริ่มขึ้นแล้ว
รั้วนี้นะครับแล้วข้างบนก็จะทำเป็นโค้งๆ
นี่นะเดี๋ยวให้ดู นี่ มีมะละกอด้วยเห็นไหมนู่นฮะ นี่ค่ะ สองฝั่งนะ นี่ อ่ะอ่ะอยาก present ก็ได้เลยค่ะพ่อ เห็นไหมคะถั่วพ่อชี้ให้หน่อย
ตอนนี้ยังไม่โตนะ ก็ปลูก
ถั่วนะคะน่ะเนาะ ถั่วพันธุ์นี้แหละ ที่เราหว่านนี่แหละ ซึ่งพันธุ์เนี้ย พอเรามาอยู่อ่ะ เขาขึ้นเองนะคะ เขาขึ้นเองต้นแรกเลย อยู่กลางสวนเลยเนาะพ่อเนาะ เราก็ปล่อยให้เขาโตจนเขาแก่ เดี๋ยวจะปล่อยฝักแก่อยู่ แต่ยังไม่ได้ปล่อย
อันนี้มะเขือนะครับ
มันยังมีอยู่
เก็บเลยจะได้มันจะได้
มีวิธีด้วยนะมะเขือทำยังไงให้เขาดกนะคะพริกทำยังไงให้ดกก็ไปดูได้เลยนะ จะอยู่สองช่องนะคะ อยู่ช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกกับช่องน้ำค้างลดพุงนะ ก็จะกระจายกระจายคลิปลงนะคะ
ก็จะมีรุ่นต่อไปนะครับเก็บรุ่นนี้ออกไป
ต้องเก็บเพื่อให้รุ่นใหม่เขาโตใช่ไหมพ่อ
ใช่ ลูกเล็กลูกอะไรก็เอาไป จะได้ให้เขา ต้นเขาจะได้หาเลี้ยง ชุดใหม่
แล้วพ่อก็ตัดใบให้ดูด้วยเลย จะได้เห็นภาพด้วยว่าเราตัดใบเนาะ เพราะว่าถ้าเขาเริ่มเป็นลูกเป็นดอกเนี่ยค่ะ มีดอกอย่างเงี้ยให้เราตัดใบใบที่ เอออาจจะโดน แมงเจาะอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ใบเหลืองๆแบบเนี้ยเนี่ย แล้วใบใหญ่ๆที่เขาอยู่โคนๆอ่ะ ให้เราเอาออกให้หมดเลยนะคะ จะทำให้ลำต้นเขามาเลี้ยงลูกได้ดี ให้ลูกโตลูกดกค่ะ เนาะ นี่เป็นเคล็ดลับ ที่ไม่รับ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบล่างๆเนี่ยนะครับเอาออกไปเลย
เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเขา
ค่ะ แต่ไม่ได้ตัดหมดนะ ตัดใบที่เขาไม่งามหรือใบที่งามนะ เดี๋ยวจะพาไปดู บักแข้งนะ มะเขือพวงในใบงามมาก ใบที่งามแต่อยู่ล่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ลำต้นเขาก็จะไปเลี้ยงใบพวกนั้นด้วย เขาก็จะไปไม่ถึงลูก ไปไม่ถึงดอกนะคะ ถ้าเขาเริ่มออกดอกพริกก็เหมือนกันนะ เนาะพ่อเนาะ นี่ค่ะ ตัดเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพามาเก็บต้นนี้คือต้นมะเขือลายนะ พ่อได้เก็บไหมเอามาให้ดูหน่อย
นะครับ
เก็บไหม เก็บเก็บก็ได้
ก็เก็บไปด้วยกันนะ
เนี่ย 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 อันนี้ต้นมะเขืออะไรนะ มะเขือไข่เต่าไหมอะ ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บตำลึงนะ
อันนี้ต้นเดียวนะครับมะเขือ
ต้นเดียว เดี๋ยวไปดูต้นตรงนู้นด้วย ตรงนู้นต้นเตี้ยๆเล็กๆก็มีลูก
ก็
พ่อเห็นหรือยังน่ะ ลูกใหญ่ๆเห็นยัง ลูกเท่ากำปั้นนี่แหม
นะครับ
มะเขือแหม
นะ
นั่นไง เออ นั่นแหละ ใกล้ๆกันอีกสามลูกเลยนะตรงนั้นน่ะ อ่อนหมดนะคะทุกคน
จะได้ให้เขาหาเลี้ยงชุดใหม่นะครับ เก็บเลย
คนกรุงเทพมาอยู่ <laughs> มาอยู่ต่างจังหวัด เจออากาศเย็นจัด โอ้ยน้ำค้างรับไม่ไหวเลยค่ะ บางทีก็เช้าๆนี่เอาแล้ว เหมือนเป็นหวัดเลยนะคะ แต่พอสายๆก็จะหายนะ เนาะ ยังต้องปรับตัวปีนึงแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะ ย้ายกลับมาก็อาจจะอีกปีสองปี นี่ค่ะ
ตอนนี้เขาหนาวนะครับเขาเย็นอากาศเย็นแล้วก็แตกนะ ถ้าอย่างนี้นะก็จะไม่กินนะครับก็จะทิ้งไป ผิวถ้าผิวเขาดีเขาก็จะประมาณนี้ กินแต่ลูกที่
อ่อนเนี่ยลูกใหญ่ๆนี่ก็อ่อนนะเนี่ยเนี่ยอ่อนนะคะเนี่ย แกงเขียวหวานกันดีกว่าไหม <laughs> มีอะไรอีก มีอีกไหม หมดหรือยัง ไล่ลิใบเลยค่ะ ใบเล็กใบน้อย ถ้าเขาอยู่ตรงข้างล่างคือเขาไม่สำคัญอยู่แล้วเนาะ เรากินมะเขือเรากินลูกนะคะ เราไม่ได้กินใบนะ สามารถตัดออกได้เลย เพราะว่ามะเขือเนี่ยบางทีใบงามมากนะคะ ก็ปล่อยให้เขางามก็ได้ถ้าเราเพิ่งปลูก แต่ถ้ามีดอกแล้วให้ตัดให้หมด เพราะมีต้นตรงต้นกล้วยเอาไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงต้นกล้วย นี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็กมากนะคะ ก็มีลูก <laughs> ต้นนี้น้ำค้างมารดน้ำตอนเช้าลิใบออกไปแล้ว แล้วพ่อเลยบอกว่าจะเก็บถั่วก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเห็นไหมคะ
เก็บออกไปเลยนะครับ ให้ชุดใหม่เขาขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร แล้วก็นี่ เล็กๆเก็บไว้เลย
มะฮอยนะคะ เป็นภาษาเหนือเนาะ เรียกมะฮอยนะคะ ก็จะเรียกมะฮอยตามพี่เขา ตอนนี้เริ่มจะไม่ใช่มะฮอยแล้วเนี่ย ดูสิจะเป็นมะฮอยใหญ่แล้วจะเป็นมะระใหญ่ไปแล้ว ไม่ใช่มะระขี้นกแล้วดูดิ ใหญ่มาก อันนี้จะไม่เก็บนะ จะเอาไว้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าว่าทำพันธุ์อ่ะ เขาก็ขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตะกลางสวนก็มีอีกตั้งสองสามต้น มาดูพริก นี่ได้ตัดใบออกไปแล้วเห็นไหมคะลูก เดี๋ยวพาไปดูมะละกอดีกว่า ก็แค่นี้แหละค่ะที่เก็บก็คือจบแล้ว เดี๋ยวไปดูมะละกอกันเนาะ นี่ค่ะ ต้นมะละกอ เห็นไหมคะ
เราไปยืนตรงนู้น
รู้สึกว่าจะอัปเดตให้ดูบ่อยอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เขาเล็กๆนะ ตอนนี้ลูกโตแล้วนะ ดู โตแล้ว แต่ก็ยังไม่เก็บนะคะ
เราเข้าไปยืนตรงนู้น
เอาไว้ออนซอนก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยว ลืมไปว่าต้องเก็บตำลึงด้วยค่ะ ของโปรดประโยชน์เยอะ ตอนนี้ ดอกเยอะ สามวันเก็บทีนะคะเนี่ย ก็จะถ่ายตอนที่เก็บถั่วเท่านั้นนะ แต่จริงๆอ่ะ พ่อบ้านมาเก็บบ่อยมาก สามวัน สองวัน เพราะว่าเขาแตกยอดเยอะ เพราะเรากินแต่ยอดเขาอยู่แล้วนะคะ
ตัดตรงนี้เขาก็จะขึ้นที่เดิมนะครับ
แตกขึ้นมาอีก
ตรงนี้มันจะดีนะครับ มันจะเป็นยายาเย็นกินแล้วก็ สบาย
เนี่ยพ่อ ต้นเดียวนะเนี่ย
ขึ้นเองนะครับ
ขึ้นเองแต่เราทำค้างให้มันเนาะ
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นสวนก็เลยหาค้างมาทำให้นะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในถาด นี่จ้า เดี๋ยวเรามาดู ผักในถาดเรา นี่ โอเค คลิปนี้ก็พามาเก็บผักปลอดสารพิษนะคะ ที่เราปลูกเองที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ ไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะคะ ไปทำกินกันเลยจ้า โอเคค่ะ ใครดูมาจนจบคลิปก็ขอบพระคุณมากนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้ำค้างด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ